ทุกคนครับอาทิตย์ที่แล้วครับผมก็ปรับพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็กำลังจะติดตั้งประตูครับแต่พอลองวางประตูครับมันปิดไม่ได้ครับพื้นมันเอียง ดูสิทุกคนเนี่ยประตูพอมันเลื่อนมาแล้วเนี่ยมันปิดไม่สนิทครับ สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับบอสซ่าพาเพลินกันเองนะฮะด้วยความที่อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมได้ทำเป็นตัวเหมือนกำแพงกันเอาไว้นะแล้วมันโชคดีมากครับที่ผมเนี่ยยังไม่รีบดึงออกครับเพราะว่าเราจะต้องเทปูนตรงนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัวแดมนะฮะโดยวิธีการนะครับก็คือผมจะเอาเศษพลาสติกนะฮะที่เหลืออยู่เนี่ยมากั้นขอบอย่างนี้ครับให้มันเป็นเหมือนคานนะทุกคน แล้วเราก็จะทำแบบปูนนะครับเพื่อเทลงไป แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้ปูนเนี่ยมันซึมหรือไหลเลอะเทอะนะครับผมก็จะเอานี่ครับตัวแดมนะฮะของเราเนี่ย ปิดตรงนี้ครับ นี้เลยปะ
อ่ะก็ตีไปดิซิปไว้หมดเลย
ทำได้ปะ <laughs> ตรงนี้นะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ต้องแกะตรงนี้ออกก่อนปะ
แกะแกะอ่ะ
แกะ เหนียวยัง
ดึงไปเลย อ่ะ
ได้แล้วปะ ไม่รู้ไม่ชัวร์แกะอีกนิดนึง อึ๊บ
บางคนก็เข้ามาดูนะว่าเอ๊ะอยู่ๆ Bossa กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยมาทำงานก่อสร้างจริงๆ Bossa กำลังจะต้องสร้างห้องตัวเองขึ้นมานะครับโดยการสร้างทั้งหมดเนี่ย Bossa จะต้องทำเองทั้งหมดเลยคือผมจะแค่กำกับคอยบอกว่าต้องทำอะไรนะครับ
ทำไมวันนี้มันแข็งจังอะ
ฮะ
ทำไมวันนี้มันกดยากจังอะ
มันเป็นคนละยี่ห้อกันเดี๋ยววันนั้น
อ๋อ
หลังจากคราวที่แล้วนะซีนแดมไปแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้ก็เลยแบบ
ง่ายอยู่
ง่ายอยู่นะทำได้ดีขึ้นแล้วหย่อยๆอย่างเงี้ยเอาให้มันเป็นหย่อยๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไงเอาตัวแผ่นๆสักอันหนึ่งมาแบบเกี่ยวๆ <laughs> ทีนี้ทุกคนผมก็จะเอาตัววัดระดับน้ำนะมาวัดนะครับว่าพื้นเนี่ยมันเอียงไหมทุกคน ตรงไหนได้ปะ
อย่างเงี้ยตรงเนี้ยก็คือตรงนี้มันไม่เอียงใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยป้าเอาไม้บรรทัดเหล็กใส่ไว้ให้จะได้ดูระนาบยาวๆเห็นไหมพอเราเลื่อนมา เห็นไหมพอเราเลื่อนมาสังเกตว่าเม็ดน้ำมันไม่ได้อยู่ตรงกลางแล้วอย่างเงี้ยแปลว่าพื้นมันเอียง
ผมก็จะใช้ตัวปูนเกาของเราเหมือนเดิมนะฮะก็คือตัวนี้เลยนะ นี่ก็คือตัวที่เราเอาไว้ ปรับระดับพื้นรอบก่อนนะทุกคน
แต่รอบนี้ป๊าว่าผสมให้เหนียวขึ้นหน่อยดีกว่า
ใช่เพราะงั้นเราจะใช้เป็นน้ำครึ่งกระแป๋งแล้วก็ ปูนอีก2กระแป๋ง
อ่ะลองดู
แล้วก่อนอื่นคือเราจะชี้ไงวะ
ไม่มันฉีกไว้แล้วนี่ก็ถุงเดิมอยู่ด้านใน
อ๋อ
ป้าเก็บไว้เพราะว่าปูนเกาเนี่ยสมมติปูนอะไรก็ตามอ่ะสมมติว่าถ้ามันโดนความชื้นโดนน้ำใช่ป่ะมันก็จะเสียไงเราก็เลยต้องเก็บไว้แบบนี้
ก็ระหว่างที่เรากำลังเทปูนใส่เราก็จะให้เอาเกลียงนะครับคนๆไปด้วยนะมันจะได้คนง่ายนะทุกคน
Bossa วันนี้เราต้องการเนื้อปูนแบบไหน
เราต้องการแบบเหลวๆเหนียวๆเลยทุกคน
ไม่เอาเหลวไหลแบบคราวที่แล้วเนาะ
ไม่เอาแล้วทุกคนเราจะเอาแบบเหนียวๆเลยวันนี้
เพราะคราวที่แล้วไงเหลวไหล เหลวไหล
เราก็จะราดน้ำนิดนึงนะทุกคนที่พื้นนะเพื่อไม่ให้พื้นนะครับมันแห้งเกินนะทุกคน ก็พื้นที่มันเอียงก็คือจากฝั่งด้านนอกนะทุกคนเราก็จะเริ่มทำปูนจากตรงนี้ก่อน
เทอย่าเทหมดนะค่อยๆเทนะค่อยๆเท
ทุกคนครับมันตักช้ามากเลยผมก็เลยทำการเทเลยแล้วกันนะทุกคนแต่เราจะค่อยๆเท พอยัง
พอก่อนพอก่อน ข้อดีของปูนเกาก็คือมันจะไหลไปตาม ความสูงอ่ะ3 2 1
ข้อดีของปูนเกานะครับก็คือมันจะไหลไปตามความสูงนะทุกคน ปูนนะครับเนี่ยมันจะมีความไหลด้วยตัวเองนะแล้วก็แค่คอยเกลี่ยนะครับให้ มันเรียบนะแล้วก็คอยเอาเม็ดทรายออกนะทุกคน โอเคครับตอนนี้นะครับผ่านไปกับ4ชั่วโมงครับแล้วก็มีฝนตกด้วยนิดหน่อยทุกคนนี่ฮะก็คือพื้นเราเนี่ยเรียกว่า แห้งแล้วนะแต่ถามว่าถ้ากดลงไปมันยังนิ่มอยู่ไหมมันก็ยังนิ่มอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันเป็นทรงแล้วนะครับทีนี้เราก็สามารถ เอาตัวรางเลื่อนของเรานะครับ วางลงไปได้แบบตรงไปอย่างนี้เลยทุกคน
ทีนี้ห้องจะได้มีประตูแล้ว
ใช่ตอนนี้ก็คือเรามีประตูแล้วนะฮะ
ยังไม่มีตอนนี้มีแต่รางประตูกับ
ใช่ตอนนี้มีแค่รางประตูเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะได้มาติดตัวของประตูกันนะฮะแล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นการขึ้น ตัวของกำแพง
ใช่เดี๋ยวมีประตูแล้วประตูก่อนแล้วก็กำแพงตามมา
ประตูก่อนแล้วก็กำแพงตาม
โอเค
โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย